สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาดูพี่จะตีนะเนย EP ที่ 6 นะคะ ก็หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยน้องเนยเขาได้สถาปนาพี่ทีเป็นเยทีวัดพลุไปแล้วนะคะ เป็นในครอบครัววัดพลุแล้ว เราก็มาดูกันต่อค่ะว่า EP นี้เนี่ยหลังจากที่พี่ทีเขาได้กลายเป็นทีวัดพลุเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอันสงบสุขของเขาที่ไม่สงบสุขอีกแล้วนะคะ จะมีอะไรต่อไปอีกหรือเปล่านะคะ จะเจอเรื่องอะไรไหม ไปดูกันเลยค่ะ เอาอีกแล้ว ผมยังเรียบอยู่เลย
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ
ยายทีวัดพลุ
เยทีวัดพลุ
ฝันไปนี่เอง
ไม่ใช่จ้าพี่ที พี่ทีเขาก็เบลอเบลอเหมือนกันนะพี่ทีอะ
ฮัลโหลนิดหน่อย
หน้าหอ เดี๋ยวนี้
ฮะอะไรนะนิดหน่อย
หน้าหอ เดี๋ยวนี้ ข้อความจากพี่เนยฝากไว้ ให้โทรหาพี่ทีตอน7 โมงตรง หน้าหอ เดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ
ฮะ
หน้าหอเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ
ไม่เข้าใจแฮะ
หน้าหอเดี๋ยวนี้ไง
เนี่ย เนี่ย จะไปเอาหมวกกันน็อกใช่ ยายทีวัดพลุ เราให้เวลาเธอ2 นาทีนะ ถ้าเธอช้าเนี่ย เราไม่รอนะ
โอ้โห ไม่ทันแน่เลยอ่ะ แย่จัง เพราะว่า พี่เดินช้า กว่าพี่จะขึ้นห้องกว่าจะเปิดประตูกว่าจะ
นี่ ที่เราบอกเราจะไม่รอเนี่ย คือเราจะลุกไปลากเธอมาซ้อนท้ายเรา แบบเจ็บๆ
เราจะลุกไปลากเธอมาซ้อนท้ายเรา
ถ้างั้นเดี๋ยว พี่รีบให้ละกัน
แต่ถึงมีเรียนเนี่ย ยังไงเราก็จะพาเธอโดดอยู่ดีอะ
เอา
จะพูดเพื่อ
เธอว่าไงนะ
พี่บอกว่า พี่ขอจับเสื้อ พี่จะล่วง
ก็ยึดเราไว้แน่นๆดิ
พี่จะร่วง
เราให้
ไอ้บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยายเนย
วัดอีกแล้วเหรอ
เธอกลัววัดเหรอ
อยู่แต่ในวัดเนี่ย
ฮะ
ทำไม
ลงมา
ไม่
เฮ้ย ลงมา
เนยไปทำกิจกรรมของเนยได้เลย
ไปทำกิจกรรม
เดี๋ยว พี่แยกไปเองก็ได้เนย
นี่ เรามาอยู่หน้างานบุญขนาดนี้แล้วอ่ะ เธอจะไปไหนอีกฮะ เธอไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรืออะไรทั้งสิ้น นี่ เป็นสิ่งที่แก๊งเราต้องร่วม
แก๊งเราต้องรวม
คือ พี่ไม่อยากมานั่งเล่นอะไรด้วยหรอกนะ แบบ แกงเกิงอะไรเนี่ย ตอนเนี้ยพี่หิวข้าว
นี่ เธอดูถูกพวกพ้องเราเหรอ
ดูถูกพวกพ้องไปอีก
เอาอะไรมาเล่นๆ ยิ้มเข้าไว้
ยายเนย
วันนี้เป็นวันดี
แล้วมันตบหัวแล้วรูปหลังแล้วตบหัวแล้วรูปหลังตบหัวแล้วรูปหลัง
ทำตามที่เราบอก แล้วชีวิตเธอจะไม่ยุ่งยาก
อย่างเนยวัดผู้เนี่ยนะ จะเต้นอะไรแบบนั้น ไม่หรอกมั้ง ไม่รอด
ไม่รอ
หมดกันเนยวัดพุ ต่อไปนี้ใครจะกลัว
พี่ทีไงคะต่อไปนี้ก็มีพี่ทีเนี่ยแหละ
แต่ ก็ยังมีผมคนหนึ่งอะนะ
กลัว
ที่ยังไงก็ต้องกลัว
ขยับแขนและขาของเธอเดี๋ยวนี้ ขามัน
ขยับแขนและขาของเธอเดี๋ยวนี้
แขน เร็วดิ
หัวจะปวด ของบ้านดิ
เฮ้ย แม่นี่ไปโดนตัวไหนมาวะ ดีดยับเลยอะ
เออ เอาแล้วไงยายนี่
โอ๊ย
ชักจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
ยี่เลย
ยอดมากยายติวเตอร์
จังหวะตกหลุมรักคือการแบบเต้นอย่างนั้น <laughs> จะมีที่ไหนอีก
ทำได้ดีเลย ยายดีดเด้ง
เดี๋ยวดีเด้งอ้าวน่ารักมาก
เมื่อกี้นะ นี่มีตรงนี้ด้วยนะ นี่ ยอด แต่ตอนเนี้ย ตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน
สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ หมายถึง เนย หรือว่าหมายถึงอะไร
จีบเหรอ
ในวัดในวาเดี๋ยวไปเจอให้มันมาก เดี๋ยวบาปกินหัว
แซวเล่น คิดจริงเฉย
เขาคิดจริงตลอดอะ
ตั้งใจดิ มองไปตรงนู้น
โอเคครับ
น่ารักว่ะ มาหล่อๆเลย งงไปดิ
ไม่คิดเลย ว่าคนอย่างเนย จะรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นด้วย
หลบไปก่อนเถอะ
ขอบคุณนะ
หลบไป
ต่อไปเราจะเก็บเหรียญ
เฮ้ย หลบไปดิวะ ถ้าไม่เอาเราจะมาบังเพื่อ
ช็อต feel เลย
โทษ
feel จริง ว่าแล้วล่ะ
ขวางทำไมวะ
ว่าแต่ สรุปแม่นั้นเข้าแก๊งเรายังอะ
เรียบร้อย
แม่นั่น
มันจะไหวเอาไว้เนยเอาคนแบบนั้นเข้าแก๊งวัดพูอะ รู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะเว้ย มีแต่สมองแต่ไม่มีแรง ไม่รอด
สีสันใหม่แก๊งเราอะ คิดแล้วหนุกเลย ฮะ
วันนี้รอใครอ่ะ
รอยีติวเตอร์นั่นก่อนอะ
อ่า อย่างนี้นี่เอง
นี่ยิ้มอะไรเจ๊แววฮะ
แล้วไปแกล้งเขาทำไม
หมายถึงยายนั่นนะ ตอนแรกเนี่ยก็ รำคาญนะ แต่หลังๆก็ หนุกดีหยุดไม่ได้ละ เอ้า นี่ใส่รองเท้ามาข้างเดียวเองเหรอ บ้าหรือเปล่า เด็กแนวใช่ไหม ตามสายเธอไม่ถูกเลยวะ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับเดี๋ยวหาซื้อใหม่เอา
ไม่ทันได้พยายามหาเลย
เนยก็ชอบคนพยายาม
ก็หากันมาพักหนึ่งแล้วนี่ไง
บัวเราไง ดอกบัวเราอะ จำไม่ได้หรอ ไอ้แตงอ่อนเลย
ไม่แตงอ่อน
เจ็บนะ
อีกสักเที่ยววะล่ะ
โอเค จำได้แล้วจำได้แล้วยอมแล้ว ก็ถ้าไม่ซื้อแล้วจะให้เอาอะไรใส่อ่ะ ไม่ ไม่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  ไม่เด็ดขาด
เร็วๆดิ
เอา เราจะเอารองเท้าวัดไปใส่ไม่ได้นะ
ก็เธอกำลังเดือดร้อนอะ วันหลังก็เอามาคืนดิ ไม่ก็ทำบุญด้วยรองเท้าคืนให้วัดเนี่ย
ไม่เอาเหมือนกันเดี๋ยวไปซื้อข้างนอกเนาะ
ขออนุญาตยืมรองเท้าแตะห้องน้ำวัด
นี่เธอจะไหว้อะไรนักหนาเนี่ย
เขาตัดส้นรองเท้าออกทำไมหรอ พี่เห็นเป็นทุกคู่เลยเนี่ย
ก็ กันคนขโมยกลับบ้านแบบเธอไง
ฮะ ไหนบอกว่าไม่ใช่การขโมยไง
ถอดไหม เดินเท้าเปล่าปะล่ะ เธอนี่ยังไม่จบอีกนะ งั้น เราจะอุ้มเธอไปส่งที่หอนะ เอาไหม จะได้ไม่ต้องเดินเนี่ย
พูดถึงก็ ใส่สบายดีเหมือนกันนะคู่นี้ งั้นทานแล้วนะ
เธอจะบอกเพื่อ จะกินก็กินไปดิ
ป่าเถื่อน ว่าหิว
ใจเย็นนะเดี๋ยวติดคอ
อืม
อร่อย อีกถ้วยไหม สั่งเลยปะจะได้ไม่นาน เดี๋ยวตะกะ
พี่ครับขอเหมือนเดิมอีกถ้วยครับ
ได้ครับ
นี่เราไม่ต้องจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวจริงๆเหรอ
อืม
แต่ว่า สงสารเขานะ คนทำมาหากินน่ะ
เธอจะจุ้นเรื่องคนอื่นเพื่อ
นี่พี่ไม่คิดว่าเนยจะขนาดนี้นะ ไม่ได้ดูเท่เลยเอาเปรียบคนอื่นแบบเนี้ย
เข้าใจกันนอกรอบเหรอหรือว่ายังไงอะไรยังไงเอ่ย
เวลาที่เธอไม่รู้อะไร อย่าพูดดีกว่า มันไม่เท่
กูว่าดันสัญญาไปแล้วว่าจะติวให้จบ
เด็กงั้นเหรอ ติวไปได้ประโยชน์อะไรวะเสียดายตังค์เสียดายเวลา
นั่นดิ
นี่มึงฟังกูนะ มึงอ่ะไม่ต้องเอาเวลาของมึงไปจมอยู่กับน้องเขา มึงเชื่อกูมึงกลับคำแล้วเลิกสอนเลย
แต่พวกมึงยังไม่รู้ใช่ไหม ว่ากู เข้าแกงวัดพุแล้วฮะน้องเขารับกูเข้าแกงวัดพุมีนามสกุลติดชื่อแกงว่า ทิวัดพุ
ไปคุยกับป้าติ๋มกันเว้ย นะน่าจะคุยไม่ยาก อย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้บอกลูกเขาเว้ยไม่ต้องมายุ่งกับมึง
เฮ้ยไม่เอาดิกูไม่อยากผิดคำสัญญากับป้าติ๋มอ่ะ
เฮ้ยแล้วอย่างงี้พวกกูช่วยอะไรได้อะ
สวัสดีนิดหน่อย
พี่เนยกำลังไปหา พี่เนยฝากบอกว่าให้รอที่หอ
ฮะ
อย่าไปไหน
จริงดิ
โทรศัพท์พี่เนยไม่ได้เติมตังค่ะ แล้วพี่เนยก็ไม่ยอมพก อาจจะเจอนิดหน่อย โทรหาบ่อยหน่อยนะคะ
โอ้บอย
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้พี่เนยดูติดพี่ทีวัดภูมากเลยนะคะ
ฮะ
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้องมาแล้ว
มึงไม่เห็นหน้ากูอย่างที่มึงบอกเลยอะ
แล้ว ยังไงอะ ออกไปเจออะไรบ้าง
มากันทุกคนเลยเหรอ
นี่แก๊งเพื่อนเธอ
เออ ใช่ เนี่ยกำลังทำรายงานกันอยู่ วุ่นๆเลย เวลานี้ไม่น่าจะว่างเท่าไหร่อะ อะไร
การบ้านเนี่ย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่มีการบ้าน
วันนี้ พี่ไม่ว่างสอนแล้วอ่ะ
ใครใช้สอน ตอนไหนว่างเธอก็ทำนะนั้น โจทย์อยู่ในแผ่นนั้นนะ เขียนลายมือเธอไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ หมายความว่า จะให้พี่ทำการบ้านให้เรา
อืม เราไปละ
เดี๋ยว แบบนี้ไม่ได้นะ พี่ไม่ทำให้ แม่เราจ้างพี่มาสอน ไม่ได้จ้างมาทำการบ้านให้
ใช่
แบบนี้มันผิด
ถ้ามีคนทำให้เรา ยังไงอะ เราจะสอนทำไม
แล้วค่าจ้างทำการบ้านเท่าไหร่ แพงกว่าเหรอ
พี่ไม่รับแบบนั้น
แล้วมันต่างกันยังไง เราทำเพราะเธอสอน ส่งครูเราได้คะแนน กับ เธอทำเองเลย ส่งครูเราก็ได้คะแนน จะเสียเวลาหลายต่อเพื่อ
ก็ตรงที่เนยจะไม่ได้
แล้วเนยจะได้อะไร
ได้คะแนนเนี่ย
อะไร ทำไม่เป็นอยู่ดี
ไม่ได้ความรู้อะไรติดตัวเลยนะ
ความรู้อะไรของเธอ คือ จะให้มานั่งท่องไอ้สูตรครูเลยเนี่ยนะ แล้ว เธอซื้อเครื่องคิดเลขมาเพื่ออะไร ถ้าตอบเราดี เราจะยอมทำไอ้นี่เอง โดยที่ให้เธอสอน
กูว่าไปเถอะ อย่าไปคุยต่อเลย น้องเขาดูไม่น่าจะเข้าใจอะ
ปะ21 คูณ 34เท่ากับเท่าไหร่
714ไง
เฮ้ย ถูกว่ะ เมื่อกี้เนยเป็นคนตอบพี่ด้วยเสียงของตัวเองนี่ เครื่องคิดเลขไม่ได้พูดกับพี่ หมายความว่า เครื่องคิดเลขสอนเนย แล้วเนยก็จำเอาคำตอบนั้นมาตอบพี่อีกที ถูกไหม
714
ถ้างั้น พี่ก็ไปตอบแทนเนยไม่ได้ เนยต้องจำไปตอบครูด้วยตัวเองไง
พรุ่งนี้4 โมงเย็น ที่วัดพุ เธอก็มาสอนเรา แล้วเราจะจำจากเธอ มาตอบในนี้เอง หรือเครื่องคิดเลข
ได้เริ่มกันสักที ยังไงก็สู้ๆนะ พ่อหนุ่มน้อยที่ชื่อว่า เนยวัดพลุ
จบไปแล้วนะคะกับพี่จะตีนะเนย EP ที่ 6 มีตึงๆนิดนึงช่วงท้ายเนาะช่วงแรกก็ดูแบบกรุบกริบนิดนึงมีฉากแบบหวานนิดนึงแล้วก็ช็อต feel หน่อยๆแต่พอช่วงหลังก็คือฉากตึงๆหน่อยก็คงจะเป็นตอนที่แบบจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะที่แบบพี่ทีบอกว่าทำไมเนยถึงไม่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนยก็บอกว่าถ้าเธอไม่รู้อะไรเธออย่ามาพูดดีกว่าซึ่งเรารู้สึกว่าอาจจะมีอะไรที่แบบข้างหลังหรือเปล่าที่แบบจริงๆแล้วเขาตกลงหรือว่าเคลียร์กันที่หลังหรืออะไรยังไงเนยน่าจะไม่ใช่คนแบบนั้นเนาะที่จะแบบว่าเอ้ยฉันมีอำนาจละแล้วฉันก็จะใช้อะไรอย่างนั้นนะคิดว่าเขาน่าจะมีอะไรอยู่ข้างหลังที่แบบที่พี่ทีก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนยจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรายังเชื่อใจเนยอยู่ <laughs> แล้วก็เรื่องของที่เนยมาให้พี่ทีทำการบ้านให้เนาะ เราไม่แน่ใจว่าแบบคือเนยอาจจะเป็นเหมือนเด็กดื้อคนนึงเนาะที่แบบว่าจะชอบท้าทายอำนาจท้าทายระบบอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องมีที่แบบว่าจริงๆฉันทำได้แต่ทำไมฉันถึงต้องทำหรืออะไรแบบนั้นอะเหมือนอาจจะมาเพื่อแบบว่าพี่ทีจะทำให้ตัวเองยอมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนว่าพี่ทีทำได้เนาะเพราะพี่ทีกล้าที่จะพูดกับเนยจริงๆจังๆก็คือได้แล้วเนยก็เหมือนว่าถ้ามีเหตุผลอะไรรองรับมีอะไรที่แบบว่าพูดแล้วมันแบบมันเข้าไปใจเขาอะเขาก็จะแบบว่าโอนอ่อนแล้วก็ยอมทำตามให้ก็ดูเหมือนว่า EP หน้าก็จะเริ่มแบบคลืบคลานและ ความสัมพันธ์ที่แบบตัวเนยก็จะแบบว่าตั้งใจเรียนมากขึ้นอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าให้ไปจีบแพมอะไรใดๆอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ตัวเนยกับพี่ทีเนี่ยอาจจะมีแบบรู้ใจกันมากขึ้นหรือว่าสัมผัสได้ถึงบางอย่างว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่แพมแล้วอะไรอย่างนี้มันรอฉากโรแมนติกรอให้เขารักกันนะเนาะ มันก็เลยแบบคิดไว้ก่อนว่าแบบจุดนี้แหละจุดที่แบบจะให้เนยแบบว่าเดี๋ยวลองจีบพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าจีบแพมต้องทำยังไงอะไรเงี้ยในตัวอย่างอะเนาะก็แบบอาจจะทำให้เนยได้รู้ว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้ชอบแพมแล้วแหละอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็มารอติดตามกันใน EP ต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาดูเป็นเพื่อนกันยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย